สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ งวดหนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกแปด ชุดไหนจะมา เลือกชมดู ครับ ก็ก่อนชมชุดไหนจะมานะครับเลือกชมดูนะครับก็โปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือน ข้อมูลคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมาทวนเลขเดิมๆให้คุณได้ชมกันอีกสักครั้งนะครับบางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเลขนะครับที่เราโชว์ไปเมื่อคลิปที่แล้วบางท่านก็อาจจะกดเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับคุณครับ ก็เริ่มต้นนะครับก่อนที่เราจะไปดูสูตร ซึ่งขอฝากอีกสักสูตรหนึ่งนะครับใน ชุดวันนี้วันหวยออกนะครับคุณครับก็ตัวนี้นะครับมันได้อย่างนี้นะครับคุณครับมันก็ถูกมาอย่างนี้นะครับมันก็กดดันเหลือเกินนะครับคุณครับก็เลขตัวนี้มันออกสี่หกก็ออกสี่หกตรงๆนะครับแล้วก็มาอะไรครับเนี่ยมันออกที่เก้าเจ็ดแปดแต่เลขท้ายแล้วก็ยังถูกเจ็ดเจ็ดนะครับงวดที่แล้ว เก้าหกก็ตรงนะครับมันออกที่ หกเก้าหกงวดนี้สามกับแปด เจ็ดกับศูนย์ก็จับไว้แบบนี้นะครับคุณครับเนี่ยสามเจ็ดนะครับแล้วก็แปดเจ็ด สามศูนย์ แปดศูนย์สำหรับสูตรนี้นะครับ แล้วก็สูตรที่ยังน่าจับตานะครับเพราะไม่พลาดเลยนะครับหกกับหนึ่งคุณครับมันก็ได้แบบนี้นะครับหกกับหนึ่งนะครับเก้ากับสี่เออนะครับแล้วก็สามกับแปดก็จับไปแค่ชุดแค่นี้เองนะครับเลขมันน่าจะออกหรือยังไงนะครับมันก็สับสนแล้วก็วุ่นวายบ้างนะครับ มันก็มีโอกาสนะครับคุณครับที่เราจะได้เล่นชุดสี่สิบประตูของเรานะครับรอให้รอถึงวันที่นะครับเขาออกเต็มรูปแบบเมื่อไหร่กันนะครับสลาก เอ็น สาม นะครับเราก็รอตรงนี้นะครับ ก็คุณคุณครับก็ยังไงก็ถ้าว่ายังไม่แน่นอนใจงวดนี้ก็นะครับก็ใช้ดุลพินิจเอาก็แล้วกันนะครับคุณครับนี่มันคือเลขรวมนะครับสาม สี่สูตรนะครับงวดนี้มันได้เก้าสองเก้าหรือจะสองเก้าสองเพราะเอาสองตัวนะครับหรือจะสองสองก็ได้นะครับสองสองนะครับน่ากลัวอยู่ตัวหนึ่งนะครับสองสองเพราะมันเป็นเลขแปลกๆนะครับสำหรับงวดนี้งวดที่แล้วมันก็จะได้หกหนึ่งงวดนี้มันได้สองสองนะครับอ่าอีกสูตรตัวหนึ่งนะครับนี่เป็นเป็นเลขรวมนะครับที่สี่สูตรเลขรวมกันหมดเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยอ่าอ่าเก้านะครับคุณครับเนี่ยเก้าสูตรแรกแล้วก็แปดแล้วก็เจ็ดนะครับมันก็เจ็ด แปดอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วมางวดผ่านมานะครับเก้า เก้านะครับแล้วก็เก้าแล้วก็หกแล้วก็มาหก เก้า หนึ่งก็มาล่างไปนะครับหก หนึ่งวันนี้เก้า สี่นะครับล่างจะมาตามสูตรล็อกเดิมหรือไม่นะครับก็ นะครับใช้วิจารณญาณดูนะครับคุณครับดูเพื่อเป็นความบันเทิงก็แล้วกันนะครับอย่าคิดอะไรมากนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับก็กับผมนั้นนะครับก็หวั่นใจมากๆนะครับกลัวเลขมันจะไม่ออกนะครับตามที่เรา เสนอมาอย่างนี้นะครับเพราะมันก็ถูกจริงๆยังไม่ผิดนะครับอย่างเช่นตัวนี้มันได้เก้าเจ็ดเนี่ยไหมครับเนี่ยเก้าเจ็ดนะครับเนี่ยก็จับไปเก้าเจ็ดแปดตัวเก่าหรือเจ็ดเก้าศูนย์ไปตัวเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นเลข แบบตามสูตรนะครับที่เขายังไม่สะดุดนะครับก็ถูกทุกงวดสามก็ออกสาม สี่ก็ออกสี่ เจ็ดก็ออกเจ็ด หกก็ออกหกนะครับเจ็ดอีกอย่างเงี้ยนะครับคุณครับมันจะมายังไงนะครับได้โปรดนะครับได้โปรดนะครับกลัวจริงๆนะครับกลัวคุณจะไม่ถูกแล้วคุณจะต้อง เสียเงินเสียทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับกับผมนั้นนะครับอยากจะสร้างความสว่างให้กับคุณคุณแต่แล้วบางครั้งมันมันนะครับเลขสูตรก็คือสูตรนะครับแต่ต้องดูสูตรอมตะของเรานั่นแหละครับ <laughs> ต้องสูตรอมตะอย่างเงี้ยนะครับคุณเคยไม่เคยพลาดเลยนะครับตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าวันนี้วันที่สิบนะครับหกกับหนึ่งคุณครับเนี่ยแล้วก็จับอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยหกสาม นะ <laughs> ครับแล้วก็หนึ่งสาม หกแปดหนึ่งแปดอ่าคุณครับสูตรจริงสูตรของจริงนะครับจริงจริงจริง ยิ่งกว่าจริงนะครับเพราะคุณก็ทำได้นะครับสูตรทุกสูตรตัวนี้นะครับ อ่าก็ผมนั้นไม่กล้าที่จะนะครับแม้แต่สิ่งใดนะครับเพราะเคย สูญเสียชีวิตไปแล้วนะครับฟื้นกลับมาใหม่เนี่ยนะครับคุณครับมันก็อยากจะทำความดีบ้างนะครับเพราะได้ไปเห็นสิ่งที่น่ากลัวมาแล้วนะครับคุณครับนี่คือของจริงนะครับคุณครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันหกเก้าแล้ววันนี้มันเก้าสองมันก็อย่างเงี้ยนะครับเป็นสูตรที่หนึ่ง สอง สามที่ให้ดูเมื่อกี้ตัวนี้มันคือไม่ต้องสับสนนะครับ แล้วก็มาสูตรเลขเบิ้ลตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับนี่นะครับก็ให้ย้อนให้ดูอีกนะครับอย่างงวดที่แล้วก็ออกหกหนึ่งงวดนี้มันเก้าเก้า มันมันก็เป็นสูตรแปลกๆนะครับคุณครับ แต่ตามสูตรมันเอามาจริงๆนะครับคือไม่มีการที่จะเอาอะไรมาเสนอในคอมนะครับเดี๋ยวมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะครับคุณครับเดี๋ยวเราจะเนี่ยเห็นไหมครับมันก็วิ่งเก้าทีนี้ว่าออกเก้าหกเก้าหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้เก้าเจ็ดอ่าเก้าเก้าไม่ออกนะครับมันออกเจ็ดแปดนะครับอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไปคาบกันนะครับมันอยู่ในหลักร้อยตัวหนึ่งหลักสิบอ่าสิบตัวหนึ่งไม่มีหลักหน่วยอะไรเงี้ยถ้าหลักหน่วยมันก็ต้องไปหาแปดอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยมันได้ถูกเลยใช่ไหมครับเนี่ยเก้าหกกับเก้าหนึ่งมันก็ออกเก้าหกแล้วก็ออกหนึ่งอีกด้วยก็หกหนึ่งตรงนี้งวดนี้ตองเก้าเลยนะครับเขาจะอยู่หรือไม่คุณครับ อ่าแล้วก็มาสูตรสรุปซึ่งถอดออกมาจากใบ แดงของเรานะครับก็คือสูตรเมื่อสักครู่แหละครับแต่เราเอามาประกบตัวนี้เจ็ดกับศูนย์นะครับก็คือเนี่ยดึงออกมานะครับเนี่ยเราดึงออกมาจากในชุดตัวนี้นะครับชุดตัวนี้ก็คือเลขมันเป็นเลขกี่ตัวครับ สี่ตัวเนี่ยนะครับในชุดนี้แต่อันนี้เราใช้ใบแดงออกมาดึงนะครับบางครั้งก็ออกตรงๆแบบนี้นะครับเลขคือชุดเดียวกันนะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแค่แปดชุดเองนะครับแปดชุดเองนะครับเนี่ย นี่นี่ก็คือตัว ตัวที่เราถอดออกมาจากสูตรนะครับแต่ตัวนี้ถอดออกมาจากใบแดงนะครับที่เขาเคยเข้าตรงหลายงวดมาแล้วนะครับก็ให้คุณชมแบบนี้นะครับ ก็ลองแคปๆไว้ดูก่อนกันนะครับคุณครับยังไม่ต้องลงทุนก็ได้นะครับชมเพื่อความบันเทิงคลายเครียดไปก็ได้นะครับ <laughs> คลายเครียดไปนะครับคุณครับ ค <laughs> ลายเครียดไป สูตรตัวนี้คือสูตรเลขเบิ้ลนี่นะครับคุณครับงวดที่แล้วออกหกหนึ่งเก้าเก้าเมื่อสักครู่นะครับแต่ทีนี้นะครับเราจะเดินมาอย่างเงี้ยเขาออกไม่ผิดใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยสี่หกก็สี่หกออกหกสี่หก แล้วก็ต้องมาตัวนี้ห้าเจ็ดเขาไม่ออกนะครับก็ไปก่อคู่ตัวบน อาจารย์ก็เคยเรียนนะครับว่าบางครั้งนะเลขมันรวมกันแบบนี้อาจารย์ฟันไปเลยนะครับงวดนั้นห้าเจ็ดเก้าไม่ออกนะครับออกเก้าเจ็ดแปดนะครับโอ้โหนะครับอาจารย์ก็ <laughs> นะครับเรียกว่าถึงถูกก็ไม่ไม่ได้เยอะนะครับเพราะในใบแดงของเรามันมันไปเข้าโต๊ดไปนะครับก็มางวดที่แล้วเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเราเล่นเนี่ยหกสี่เก้าไม่ได้ออกหกสี่เก้านะครับออกหกเก้าเฉยๆแล้วก็ออกหกหนึ่ง คุณครับงวดนี้เก้าเก้าเจ็ดเจ็ด ไปยังไงล่ะครับไปยังไงครับหรือจะออกเก้าเจ็ดเจ็ดสองตัวอย่างนี้ก็มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะครับคุณครับก็ลองพิจารณาดูนะครับคุณคุณ <laughs> แล้วก็มาสูตรที่ถอดจากใบสี่สิบกว่าตัวของเราอะนะครับนี่ก็คือสูตรใบสี่สิบกว่าตัวมันตอนนี้มันกำลังเข้าอย่างนี้นะครับ อ่าสี่หกก็สี่หกเจ็ดแปดก็เจ็ดแปดเลขงวดนั้นเราชี้เจ็ดแปดเลขออกเก้าหกตัวล่างแค่นั้นเองนะครับคุณลองย้อนดูในวิดีโอของกับผมนะครับไม่เคยได้ลบเลยนะครับสูตรที่ลงไปแล้วนะครับเพราะเป็นสูตรที่เราทำมาจากของจริงหมดนะครับเนี่ยงวดนี้มันก็ถอดสิบหลักอย่างเงี้ยนะครับบางท่านก็บอกว่าได้เก้าตัวเดียวแล้วสิบหลักแล้วจะมาลงทำไมให้ปวดหัวอะไรอย่างนี้มันไม่ได้นะครับเพราะเลขตัวนี้เขากำลังเข้าตรงๆนะครับถ้าเราได้เก้าบางทีเรากลับไปเอาหนึ่งมาใส่ตัวนี้อะไรไปอย่างนี้มันก็ไม่ถูกใช่ไหมครับต้องมากลับอีกแต่ตอนนี้เราก็พึ่งเขากลับหรือเขาจะมากลับงวดนี้อ่าเราก็ไม่ทราบหรอกนะครับคุณครับก็ชมไปนะครับชมไปอ่านะครับคลายเครียดไปนะครับถ้าถูกใจแล้วก็ค่อยจัดไม่ถูกใจก็พักนะครับคุณครับอ่างวดหน้ายังมียังไม่สายยังไม่มีคำว่าสายนะครับอ่าทีนี้นะครับจะมาเสนอเลขซึ่งวันนี้ให้คุณได้ลุ้นเล็กๆน้อยๆนะครับหลังจากเรารู้เลขวิ่งเลขอะไรกันมามากมายแล้วนะครับคุณครับตัวนี้เราจะเอามาแค่นี้นะครับคือสามงวด ซึ่งเขาเคยออกจริงๆนะครับหลักร้อยนี่นะครับเนี่ยเราใช้หลักร้อย เออคุณครับเนี่ยเรียงเบอร์นะครับตอนนั้นมันออกตัวเก่าแล้วก็มันกลัวมันจะย้อนตัวเดิมนะครับเนี่ยหลักร้อยหกเนี่ยนะครับเนี่ยเราเอาหกมาตั้งเอาสามงวดนะครับเอ่อหกนะครับเนี่ยหกอ่านะครับ บวกว่าหกนะครับมันเป็นหลักร้อยนี่เข้ามาตั้งแต่ต้นปีมาสะดุดงวดเดียวนะครับที่ออกเจ็ดแปดเก้า ก็มันมาเรียงอยู่ข้างบนแล้วเราสู่กำกับมาให้ดูนะครับ อ่างวดที่แล้วมันเก้าเก้านะครับมันออกเก้าเจ็ดแปดนะครับอ่าขออภัยครับเก้าหก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน่อยนะครับก่อนที่มันจะออกเก้าเก้าหกเนี่ยนะครับเนี่ยเราเอาเก้าตัวนี้มาตั้งนะครับมาอ่าเก้าเจ็ดแปดแล้วมันออกอ่าหกเก้าหกนี่เห็นไหมครับเนี่ยนะครับงวดนี้เราหกขึ้นมากลัวเขาย้อนตัวเดิมอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยหกอ่าลองดูนะครับสูตรตัวนี้ลองทำดูนะครับโอ้โหย้อนมามันเข้าตัวล่างตัวบนตัวล่างตัวบนเป็นเกาะคู่ตลอด เราได้อะไรครับสอง สองไม่มานะครับมันแทนเจ็ดไงส ม สี่ ห้า หก เจ็ดบางท่านก็บอกว่าจะมาคิดอะไรตอนนี้เลขเขาจะออกอยู่แล้วคุณครับเพื่อเราเพื่อความนะครับมันแน่นอนจากมีที่มานะครับเนี่ยมันออกอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเก้าเจ็ดแปดแล้วทีนี้เราจะไปใช้ตัวไหนครับคุณครับเราก็ใช้เลข ที่เราใช้ง่ายๆนะครับก็คือเลขท้าย เดี๋ยวให้ดูหน่อยนะครับคุณครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เอ่ออะไรครับเนี่ย ตัวนี้มันหกหนึ่งก็คือเลขย้อนงวดที่เราใช้มันเลขย้อนงวดมันมาจากนี่เลยนะครับมาจากนี่เลยนะครับเนี่ยเนี่ยหนึ่งหกนี่นะครับเรามาตั้งไว้ตัวนี้นะครับเนี่ยหนึ่งหกแล้วก็แปดแปดงวดที่แล้วงวดนี้มันเจ็ดกับสามเนี่ยนะครับก็สูตรตัวนี้นะครับตอนนี้ก็กลัวมันจะไม่มามันเพราะมันดังระเบิดแล้วนะครับ <laughs> แต่ยังไงก็เลขเขาเกิดเขาล็อกไว้อย่างนี้นะครับมันอาจจะมาตามโชคของเรานะครับเนี่ยงวดที่แล้วแปดแปดงวดนี้นะครับมาเจ็ดหกนะครับเนี่ยนะครับเลขย้อนงวดนะครับเราได้อะไรครับเราได้ที่เจ็ดเนี่ยคุณครับเนี่ยมันบังคับตัวนี้นะครับเจ็ด เจ็ดอ่าแล้วดูนะครับแปด เก้านี่เขาเรียงอยู่ตรงนี้หมดเลยใช่ไหมครับอ่าเนี่ยนะครับที่มันออกไปอะไรครับเก้า เจ็ด แปดตัวนี้นะครับคุณแล้วทีนี้ก็มาดูนะครับในงวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับเราได้อะไรครับ เราได้แปด แปดไม่มานะครับแปดไม่มามาออกออกเก้าตัวนี้นะครับเก้าอ่าดูนะครับเก้านะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับสาม สี่ ห้าเนี่ยห้าก็ยังไม่มานะครับเลยเลยมาหกตัวนี้นะครับคือเป็นเลขมันเหมือนกับเลขสไลด์นะครับมันเป็นหกอ่าเป็นหกกันแล้วกันนะครับเนี่ยเก้าหกนะครับเก้าหกแล้วตัวนี้เราได้อะไรครับเราได้หกนี่เห็นไหมครับเนี่ยหกมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยหก หกแล้วทีนี้เราเดินมาเลยนะครับเจ็ด เนี่ยแปดไม่มานะครับค่าเลขเขาออกสองตัวก็คือออกเก้าตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยเก้าแล้วเก้าอีกนะครับก็ออกหกเก้านะครับออกสองตัวออกหกเก้าหก นี่นะครับหกเก้าหก อ่าแล้วก็มาดูงวดนี้นะครับแหมตัวนี้เราเขียนชิดไปหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราจะไหลสไลด์ลงมานะครับถ้ามันสไลด์ก็คือสไลด์ถ้าไม่สไลด์ก็ยังอยู่ตัวเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แค่สองชุดนะครับลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับเราได้อะไรครับเนี่ย สองเห็นไหมครับเนี่ยสองตัวเก่าสามอ่าทีนี้เรามาปักใจสามเพราะสามตัวนี้เราได้เราก็ลงวงสามไว้ก่อนนะครับอ่าถ้าเขาออกร่องนี้อยู่นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เนี่ยคุณครับเนี่ยศูนย์เห็นไหมครับศูนย์เนี่ยถ้าศูนย์ไม่ออกมันก็ออกกับหนึ่งแค่นั้นเองนะครับสามศูนย์สามหนึ่งอ่าแล้วจับไว้นี้ก็ได้นะครับสาม ศูนย์ สามหนึ่งถ้าเลขเขายังสไลด์ถ้าไม่สไลด์นะครับมันต้องอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งอ่าหนึ่งกับหกอ่าหนึ่งกับหกนะครับก็สามหนึ่งก็ได้นะครับอ่าสามหนึ่งแล้วมาดูตัวนี้เราได้อะไรครับสาม เนี่ยคุณครับสามเห็นไหมครับสาม สามตัวนี้ก็คือบังคับตัวบนอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้นะครับมันบังคับตัวล่างตัวนี้ก็บังคับตัวล่างวันนี้มันวิ่งขึ้นไปตัวบนบังคับสามถ้าสามมันมากับอะไรครับสี่ ห้า หกเนี่ยคุณครับถ้าหกเขาไม่มานะครับมันก็เป็นเจ็ดอ่านะครับมันเป็นเจ็ดแค่นี้เองนะครับเนี่ยก็เลขก็แค่สองชุดนะครับถ้าเราจะเล่นหกเก้าอ่าก็ได้นะครับหรือสามหก สามหกแต่ทีนี้นะครับมันเจ็ดกับศูนย์ของเราเกิดงวดนี้นะครับเข้ามาด้วยกันนะครับเลขมันก็มีแค่สอง สองชุดเองนะครับอ่าเราตั้งสามศูนย์เอาไว้เลยนะครับ สามศูนย์สามหนึ่งนะครับตัวบนนี้เราใช้หกหมดเลยนะครับคุณครับเนี่ยหกหกนะครับแล้วมาตัวที่สองเราก็ใช้เจ็ด เจ็ด เจ็ด คุณครับมันไปตามทำนองนี้นะครับเลขตัวนี้ถ้าเขายังสไลด์นะครับเนี่ยพูดถึงว่าเขาสไลด์นะครับเนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่านะครับหกกับศูนย์มันมาตัวหนึ่งหรือมันจะมาด้วยกันถ้ามาด้วยกันก็หกสามศูนย์ คุณครับมันอาจจะไหลมาหนึ่งเพราะหนึ่งกับหกของเรานะครับหนึ่งกับหกมันยังไม่ผิดนะครับตัวนี้ก็คงจะไม่ต้องนะครับหกสามหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะมันหกกับหนึ่งมันมาตัวเดียวแล้วนะครับก็กลายเป็นตัวนี้ไปนะครับต้องเจ็ดสามหนึ่งไปนู่นนะครับ เออนะครับเจ็ดกับศูนย์มันก็มาตัวเดียวแต่งวดนี้เขาเกิดเกาะคู่กันมันเป็นเจ็ดสามศูนย์ คุณครับเลขนะครับบางครั้งการคิดการคำนวณนะครับเส้นโลหิตฝอยแทบจะแตกเลยนะครับเพราะเราต้องคิดและต้องคำนวณออกมาจริงๆคิดจากของจริงและคิดจากของที่ทำมาได้จริงๆนะครับก็ในช่องให้แม่ๆของเราก็งวดที่แล้วเราให้เก้าหกศูนย์นะครับแล้วก็หกแปดเก้านะครับคุณครับมันก็พลาดเพราะเวลาไปหกไว้หลักร้อยท่านเปิดดูนะครับเปิดดูแล้วก็ย้อนดูได้นะครับคุณครับท่านก็คงจะเห็นความจริงจากการคิดและการคำนวณมาทุกสูตรนะครับและสูตรของช่องให้แม่ๆนี่มันจับต้องได้จริงๆนะครับตัวนี้ขออภัยนะครับที่เรามาตัวตัวไหลมันคือสามหนึ่งนะครับสามหนึ่งอ่ะทีนี้นะครับถ้าสูตรนี้เรามันขาดเก้ากับสี่นะครับคุณครับอาจารย์ก็ยังหวั่นใจอยู่นะครับไอ้สูตรตัวที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับเก้ากับสี่ถ้าสี่เข้ามานะครับถ้าสี่เข้ามามันก็คงจะไปเข้า ล็อกตัวที่เรา คุณคุณก็ได้เห็นแล้วนะครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นสูตรที่ยังยังน่าน่านะครับน่าติดตามมากนะครับสูตรตัวนั้นนะครับ สี่กับเก้านะครับคุณครับก็เนี่ยนะครับก็คือตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันไปเข้าล็อกตัวนี้พอดีเลยนะครับเนี่ยหรือจะมันจะออกสี่หกสามหรือสี่สามหนึ่งไปนู่นนะครับคุณครับเนี่ย เนี่ยสี่กับเก้าถ้าเก้าไม่มางวดนี้นะครับคุณครับเพราะเก้าเขาออกหลายงวดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเก้า เก้า เก้างวดนี้เก้ากับสี่เห็นไหมครับเลขมันมีที่มาจริงๆนะครับก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับก็มันมีเลขอยู่แค่ ที่เราจะจับตามองนะครับถ้าสามก็ยังอยู่นะครับอย่างตัวนี้มันเข้ามาตั้งแต่นี่ที่เลขย้อนงวดคุณคุณก็นะครับอาจารย์เรียนมาจากจากนี่เลยนะครับเนี่ยนะครับมันเข้ามายังไม่ผิดเลยนะครับจนกระทั่งงวดที่แล้วนะครับเราก็ได้หกเนี่ยนะครับเนี่ยหกกับหกกับหนึ่งนะครับมาทั้งสองตัวงวดนี้สามกับแปด นะครับถ้าสามก็ยังมาตัวเดียวนะครับ <laughs> ก็อย่างนี้นะครับก็งวดนี้มันแยกกันได้นะครับตามสูตรสามกับแปดไม่ได้อยู่ในรวมกลุ่มกันเลยนะครับ ก็มันเป็นแนวทางแบบนี้นะครับคุณครับก็ ชมเพื่อความบันเทิงไปนะครับคุณครับก็นี่ก็ขอฝากอีกสักนะแค่นี้นะครับนะครับเนี่ยจับตามองนี้เล็กๆน้อยๆนะครับคุณครับก็มันไปตามสูตรจริงๆถ้าเลขเขาสไลด์นะครับเก้า เก้า เจ็ดเนี่ยหรือจะมาเก้า เก้า เจ็ดตามสูตรที่อาจารย์ทำไว้อะเลขเราไม่รู้หรอกนะครับคุณครับเพราะเลขในทรงเหลี่ยมกลมๆนั้นนะครับ รอวันนะครับรอวันให้เราระทึกใจตราบใดนะครับถ้าหากว่าบางท่านก็ยังขอบอกว่าอยากจะได้สูตรตัวนี้ไปให้เอาบางคนก็ให้เลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยได้ถูกตลอดกาลอย่างเงี้ยคุณครับมีโอกาสแน่ๆนะครับตอนนี้อาจารย์ก็ยังขอสงวนสิทธิ์อยู่นะครับคุณครับให้มันถึง นั่นจริงๆก่อนแล้วนะครับก็ รอกันไปนะครับมันยังไม่สายเกินไปเลยนะครับสำหรับที่เราจะมาเขาเรียกว่านะครับต้องรอรอกันสักหน่อยนะครับคุณครับถ้าเมื่อไหร่นะครับมันเรามีปัญญาเล่นนะครับเพราะสลาก เอ็น สาม ตอนนี้มันก็เป็นต่อแล้วนะครับเราก็ได้แล้วเพราะก็เล่นอย่างถูกกฎหมายชัวร์มากนะครับคุณครับก็คือถูกเราถูกคนถูกน้อยเราก็ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนถูกน้อยเราก็ได้มาก อ่านะครับเราก็มีโอกาสเพราะเลขมันแค่สลับหลักเองนะครับคุณครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้คุณคุณโชคดีนะครับสำหรับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ใกล้จะถึงปีใหม่อีกแล้วนะครับคุณครับขอให้คุณโชคโชคดีนะครับ